ช่วงบ่ายครับ บ่ายอ่อนๆนะครับ นี่ป่าลึกนะครับนี่ป่าลึกครับ ห้วยมะนาวนะครับ ป่าลึกครับตีนดอยเลย เรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้มครับช่วงบ่ายนะครับ เจ้าซิงเกอร์นะครับ วันนี้วันที่แปดกันยายนนะครับ วันพฤหัสบดี วันที่แปดกันยายนสองห้าหกห้านะครับ นี่ครับป่าทั้งนั้นนะครับ นกป่าต้องเก็บครับ เก็บเข้าซุ้มเลยครับ นะครับ ป่าลึกนะครับ ป่าลึกครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เจ้าซิงเกอร์ ของอาจารย์แม็กครับ เยี่ยมเลยครับ เสียงใหญ่นะครับตัวนี้ เป็นนกป่าเสียงใหญ่นะครับหัวเสานะครับ หัวเสานะครับ เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่เข้าร่วมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้าซิงเกอร์เก็บมาได้หนึ่งแต้มครับ นะครับ เก็บมาแล้วครับข้างบนนะครับ เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับ ไม่ผิดหวังเลยครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ นกตัวใหญ่นะครับช่วงนี้นกกำลังผัดขนนะครับ ผัดขนนะครับนี่ครับ
ตัวนี้เสียงหน่อยนะ
เสียงใหญ่นกเสียงใหญ่นกโอ้สร้อยสร้อยงามสร้อยทีเลยเว้ย ตัวใหญ่เลยนะ
อืม
ตัวใหญ่นะครับนะครับ ครับ มาแล้วครับ วันนี้ตีไข่แตกแล้วครับ โอ้สร้อยอันหนาปึ๊กเลยสร้อยมันนะ ดู สร้อยหนาปึ๊กเลย ดู โอ้ ตัวนี้สวกขนาดอะนะมาดุดุครับ ดูเอาสร้อยอะนั่นปึ๊กอะฮะสร้อยคอมันนะ
โอ้ช่วยโคนแหน่
ดู สร้อยคอนั่นปึ๊กเลย ก้อยก้อยก้อย กระลัดหัว ปีกมัน กระลัดปีก เข้าไอ้แล้วปะ ลุ้นลุ้นลุ้นต่อ
เดี๋ยว
เข้าไอ้ละเข้าทับทิมละ
โอ้เอาทีมเข้าเลย
ทับทิมก็เข้าละ
อืม
นะครับ
ก็ขอทีนะ
ใช้ความถี่ ใช้ความถี่ เดี๋ยวไปไปลุ้นในทับทิม
ไปลงตัวใหม่ต่อ
เดี๋ยวลุ้นในทับทิมกันครับทับทิมก็มีนกป่าเข้าร่วมนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ